Memmoread แอปพลิเคชันที่จะเปลี่ยนการอ่านหนังสือเตรียมสอบ TOEIC แบบเดิมๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย เข้าใจ Gramma และสนุกกับคำศัพท์ แอปเดียวเอาอยู่ Quick Share เปิดพื้นที่แชร์ทริคแชร์ไอเดียกับพิมพ์ค่ะ TOEIC หนึ่งในการเตรียมสอบที่หลายคนต้องเจอ ไม่ว่าจะใช้สำหรับสมัครงาน เรียนต่อหรือเพื่อประเมินความสามารถทางภาษาอังกฤษของตัวเอง แต่สิ่งที่หลายคนมักจะเจอเหมือนกันก็คือ การเตรียมสอบด้วยตนเองนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ บางทีก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี และก็ไม่แน่ใจว่าที่กำลังทำอยู่นั้นถูกทางอยู่หรือเปล่า วันนี้ Quick Share มีแอปดีๆ อย่าง Memmoread ที่จะช่วยให้ฝึกการทำข้อสอบ TOEIC เป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าที่คิดค่ะ Memmoread แอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในการเตรียมสอบ TOEIC โดยเฉพาะ จุดเด่นของ Memmoread เน้นให้ผู้ใช้สามารถฝึกทำข้อสอบได้จริง จำลองข้อสอบให้ใกล้เคียงกับรูปแบบของ TOEIC มากที่สุด ในแอปจะแบ่งแบบฝึกหัดตาม part ของข้อสอบ เช่น Incomplete Sentence Reading Comprehension Listening Part ต่างๆ เพื่อให้ฝึกได้ตรงจุด มีคำอธิบายเฉลยเป็นภาษาไทย เพื่อให้เข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ยังไม่คุ้นเคยกับคำศัพท์ หรือโครงสร้างประโยคในข้อสอบ TOEIC ตัวแอปจะแบ่งออกเป็น 2 part หลักๆ ได้แก่ part Reading และ part Listening Part Reading จะมีแบบฝึกหัดให้ทำหลากหลาย ครอบคลุมหัวข้อสำคัญที่มักจะเจอในข้อสอบ TOEIC อย่าง Incomplete Sentence Text Completion และ Reading Comprehension ตัวอย่างข้อสอบในแอปจะออกแบบมาให้ใกล้เคียงกับการสอบจริงมากที่สุด ทำให้เราได้ฝึกแบบไม่หลุดจากแนวข้อสอบแน่นอนค่ะ และที่สำคัญมีเฉลยพร้อมคำอธิบายแบบละเอียดเป็นภาษาไทย ช่วยให้เข้าใจไวยากรณ์คำศัพท์ และเหตุผลว่าทำไมข้อนี้จึงถูกต้องค่ะ ในส่วน Part Listening มาพร้อมมีครบทั้งภาพ คำถาม คำตอบ บทสนทนาสั้นๆ และบทสนทนายาว เสียงพูดชัดเจน สำเนียงหลากหลาย ใกล้เคียงตอนสอบจริงสุดๆ ที่ดีมากอีกอย่างหนึ่งคือ หลังฟังเสร็จสามารถดูสคริปต์พร้อมคำแปล คำอธิบายได้ รูปแบบเข้าใจง่าย ช่วยให้เรารู้ว่าเราผิดตรงไหน และสามารถเอาไปปรับใช้ในการทำรอบต่อไปได้ค่ะ Memmoread ไม่ได้มีแค่ตัวแอปนะคะ ยังมีคลังความรู้ TOEIC ให้เข้าไปอ่านฟรีบนเว็บไซต์ด้วย มีทั้งคำศัพท์ เทคนิค แนวข้อสอบให้ฝึกได้เลย สำหรับใครที่อยากฝึกข้อสอบแบบจริงจังกับ Memmoread ก็สามารถโหลดได้ทั้งบนเว็บไซต์ และดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ หากใครกำลังมองหาแอปดีๆ ไว้เป็นตัวช่วยฝึกเตรียมสอบ TOEIC แบบเข้าใจ Gramma และคำศัพท์แบบง่ายขึ้น ลองโหลดแอป Memmoread มาลองใช้กันดูนะคะ ติดตาม Quick Share เปิดพื้นที่แชร์ทริค แชร์ไอเดีย ได้ทุกช่องทางของสถานีวิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ PSU Broadcast นะคะ